เรื่องสิวกับวัยรุ่น สวัสดีครับคุณหมอครับผมอายุสิบแปด
<chuckles> ค่ะ
ปีนะครับผมรอเข้ามหาวิทยาลัยอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ ปัญหาคือทำไมทำไม ผมยังเป็นสิวเยอะครับ
อืม
ทั้งที่ใบหน้าแล้วก็แผ่นหลังผมเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม
มันยิ่งทำให้ผมไม่อยากจะออกไปจากบ้านเลยครับคุณหมอครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยผมล้างหน้าหนักมากครับล้างเช้าล้างเย็นครับ
อืม
โทนเนอร์เช็ดครับ
ค่ะ
ทาครีมครับ มาสก์หน้าครับ อะไรว่าดีผมสั่งพี่สาว เอฟ มาให้หมดครับ
โอ้โฮ
โอ้โหเอฟมาหมดเลยเนาะ
เอฟมาเกี้ยงครับเอฟมาเกี้ยงครับผม
ดูแลตัวเองดีมาก
พี่สาวผมก็มีสิวนิดหน่อยครับไม่มาก ผมกลุ้มใจมากเลยครับ
อืม
แม่บอกจะพาไปหาหมอ แต่ผมอาย
ค่ะ
หมอส่วนมากเป็นผู้หญิง ผมจะทำไงดีครับผม ให้สิวมันหายหน้าใสด้วยตัวเอง อยากหล่อครับ แต่ก็ยังอายหมออยู่
ถึงแม้จะอยู่บ้านก็ยังเป็นสิวได้ค่ะโน้ตเพราะว่าจริงๆก็คือจากฝุ่นในบ้านอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วก็ปัจจัยหลักๆเลยของน้องคนนี้คือเรื่องการทำความสะอาดหน้าล้างหน้าทั้งวันยิ่งทำให้สิวเยอะขึ้นพี่ภูมิ
อ่าจริง
อื ม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยน้องๆหลายคนจะคิดว่าการที่มีสิวมันจากหน้ามัน
ค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่างั้นต้องล้างบ่อยๆนะจะได้ไม่มันก็สิวจะได้ไม่อุดตันแต่จริงๆยิ่งล้างหน้าเยอะเกินไปเนี่ยตัวน้ำมันที่มันช่วยเคลือบผิวตามธรรมชาติที่ทำให้ผิวมันไม่ถูกเขาเรียกว่าระคายเคืองเนี่ยมันก็ถูกล้างออกไปด้วยพอหน้าเราแห้งมากๆปุ๊บเนี่ยมันไม่มีตัวน้ำมันเคลือบผิวผิวมันก็ถูกระคายเคืองถูกทำลายง่าย
อืม อืม
ค่ะ
พอมีอะไรกระตุ้นนิดกระตุ้นหน่อยเกิดการอักเสบก็เป็นสิวแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นการล้างหน้าที่บ่อยเกินไปเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีสิว
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะล้างแค่เช้าเย็นตามปกติพอการรักษาสิวแล้วก็คือเราต้องการปล่อยให้ไอ้ที่มันอุดตันอ่ะมันออกมามากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วปุ๊บเราล้างหน้าสะอาดปุ๊บถ้ารู้สึกว่าหน้ามันก็ใช้โทนเนอร์ถ้าหน้าไม่มันไม่ต้องใช้โทนเนอร์เพราะโทนเนอร์ส่วนใหญ่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ยิ่งทำให้แห้งกว่าเดิม
อืม ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสิวที่แบบมันเม็ดโตๆมันก็จะมีเป็นกลุ่มยาบางกลุ่มเชื่อว่าน้องเขาใช้แล้วแหละบางอันเนี่ยทาแล้วมันแสบหน้าหน่อยก็จะให้ทาทิ้งไว้ตรงที่เป็นสิวเยอะๆ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอมันรู้สึกแสบคันยิบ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 ห้านาทีสิบห้านาทีก็ไปล้างออก
อืม
แต่พวกนี้มันจะทำให้ผิวแห้งเพราะฉะนั้นก็คือต้องมาทาด้วยตัวบำรุงที่มันให้ความชุ่มชื้นเป็นหลักเน้นความชุ่มชื้นเป็นหลักก่อนซึ่งถ้าเป็นน้องผู้ชายส่วนใหญ่ผิวจะค่อนข้างมีแนวโน้มจะมันง่ายก็ต้องใช้เป็นพวกเนื้อเจลหรือว่าเนื้อที่มันเป็นโลชั่นน้ำๆแต่ว่าไอ้พวกเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยอย่า
อืม ครับ
อาจจะมันไป
เพิ่งใช้ ใช่เพราะนั้นแมสที่ใช้เนี่ยก็เป็นแมสลดการอักเสบลดรอยดำอะไรเงี้ยยังไม่แนะนำให้ใช้ถ้าเป็นพวกลดการอักเสบเนี่ยใช้ได้แต่ลดรอยดำส่วนใหญ่มันจะมีตัวที่ยิ่งระคายเคืองผิวมากขึ้น
อืม
อืม
นั้นในช่วงแรกเนี่ยก็เน้นง่ายๆแค่นี้พอทำความสะอาดแล้วก็รักษาความชุ่มชื้นถ้า
ค่ะ
ครับ
มีสิวอักเสบก็คือใช้ยาแต้มสิวเฉพาะจุดอะไรอย่างนี้ได้ค่ะแต่ทีนี้เท่าที่ฟังปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีที่หน้าแล้วก็ที่หลังด้วย
ครับ
ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนหรือบางคนก็อาจจะมีเป็นโรคประจำตัวบางอย่างที่เคยแบบกินยาพวกสเตียรอยด์เยอะๆค่ะก็จะทำให้แบบสิวเยอะขึ้นได้ซึ่งสิวที่หลังอะที่หน้ากับที่หลังมันจะใช้ยาคนละตัวกัน
อืม ครับ
โอ
มันก็จะมีหลายหลายยี่ห้อหรือสบู่บางตัวที่เขาให้ไปถูบริเวณ
้
ครับ
หลัง
ค่ะ
ทิ้งเอาไว้แล้วก็ค่อยอาบน้ำออก
ค่ะ
ถ้าลองทำด้วยตัวเองแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่หายสักทีไม่ต้องอายหมอนะ
ไม่ต้องอาย สมัยก่อนผมก็สิวเยอะมากก็ไปหาหมอจบเลย
ก็ใช่